ไป บัดนี้มาซื้อของเด้อ แถวตลาดปากเซพี่น้อง ของเพิ่นนี่ ของขายราคาถูกพี่น้องเอ้ย เจ้าของร้านเพิ่นนี่ คนก็งามแน่ ขายราคาถูกนะ เพิ่นขายส่งเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ปากเซเด้อพี่น้องเด้อ เห็นเบิ่งของเพิ่น เพิ่นขายราคาถูก ชื่อร้านอิหยังเจ๊
ຮ້ານສີລຽງຂາຍເກີບ.
ຮ້ານອີຫຍັງນະ?
ຮ້ານສີລຽງຂາຍເກີບ.
ຮ້ານສີລຽງຂายเกิบ เพิ่นว่า ข้อยมาซื้อแล้วข้อยเห็นน่ะ ของเพิ่นขายราคาขายส่ง ขายก็ถูก คนก็งาม ราคาของก็ถูกเด้อพี่น้องป้องปายเอ้ย มาอุดหนุนเพิ่นแด่ มีหลายอย่าง มีเกิบ มีหยัง ไฟสอกไฟสาย มีทั้งอู่ โอ้ย หลายอย่างของเพิ่น มีหมวก มีหยังนี่ ของเพิ่นหลายเด้อ แต่ก็ขายราคาถูก ก็ยอมรับอีหลี ข้อยมาไปมาหลายร้านพี่น้องเด้อ จั่งใดมักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ คำบู่บ้านนาเด้อพี่น้องเด้อ ทางแฟนเพจคำบู่ทองอินเด้อพี่น้อง เอ้า สิไปเบิ่งร้านอื่น คนขายก็งามเพิ่นว่า ของก็ขายถูกอีกต่างหาก ขอบใจเด้อ ขอบใจ ขอบใจ เอ้า แถวตลาดดาวเรืองนี่เพิ่นว่า น้องป้องปาย ธรรมชาติมาเบิ่ง โอ้ย เปิดร้านขายคำพี่น้องเอ้ย นี่แหละ ฝนก็ตกหน่อยหนาเด้พี่น้อง นี่ก็ตอนแลงๆ คนก็บ่ค่อยหลายแน่ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกพี่น้องเอ้ย ภาพสิสั่นแน่ นี่ตลาดดาวเรืองเด้อพี่น้องป้องปายเอ้ย แค่นี้ฝนตกก็ตกรินแน่ โอ้ย ตกย้อยหนาอยู่ ช่วงนี้พายุเข้าพี่น้องเอ้ย ลาวใต้พี่น้อง แขวงจำปาสัก พ้อคนทางนั้นกำลังมาซื้อของอยู่ คนหลายพี่น้องนี่ คนหลายแถวนี้ ฝนก็ตกย้อยหนาแน่พี่น้องเอ้ย นี่แหละ คือว่าเพิ่นว่าธรรมชาติอยู่ที่ลาวใต้เด้อพี่น้องเด้อ อ้าว ฝนตกย้อยหนาอยู่พี่น้อง ตอนนี้เวลากะเสร็จสวยเข้ามาแล้วพี่น้องเด้อ ลาวใต้เด้อพี่น้อง มาเที่ยวมาชมกันได้ นี่แหละ ตลาดดาวเรืองปากเซเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้อง ฝนก็ตกรินในช่วงนี้ ภาพก็อาจสิสั่นแน่พี่น้องเด้อ อ้าว ธรรมชาติบ้านนา นี่ธรรมชาติในเมืองมีแต่ปูนเด้อพี่น้อง ฝนก็ตกแน่ คลิปนี้พอส่ำนี้แหละพี่น้อง คลิปนี้ส่ำนี้แหละพี่น้อง สบายดี